อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
โดนเทียบกับเมสซี่ ฮาแวร์ตซ์ยอมรับค่าตัวสร้างความกดดัน ไคฮาเวิร์ตก้มหน้ายอมรับเรื่องค่าตัวมันสร้างความกดดันให้ตนเยอะมาก จนถึงขั้นทำให้คนเอาตนไปเปรียบเทียบกับเลโอเนลเมสซี่เลยทีเดียว ทั้งที่ตนยังอายุน้อยอยู่ และย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แท้ๆ ไคฮาเวิร์ตกองหน้าชาวเยอรมันของเชลซี ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่า การที่ตนมีค่าตัวแพงมันสร้างความกดดันให้กับตนเยอะพอตัว ก่อนหน้าที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซี ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเลเวอร์คูเซ่น จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลเยอรมัน สุดท้ายเชลซีทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันยี่สิบสี่ ล้านบาท ดึงตัวเข้ามาร่วมทัพเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่จนถึงตอนนี้ฟอร์มโดยรวมของฮาเวิร์ดก็ยังไม่ถือว่าน่าประทับใจมากนัก สำหรับผมแล้วเรื่องค่าตัวมันเป็นประเด็นใหญ่มาก ผมเป็นนักเตะที่แพงที่สุดของเชลซี ผมไม่เข้าใจหรอกนะ ว่ามันมีการจ่ายเงินมากขนาดนั้นได้ยังไง แต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ปกติในโลกฟุตบอล ไม่เชื่อก็ลองดูการเสริมทัพในช่วงที่ผ่านมาของเราดูสิ สิ่งนั้นมันมาพร้อมกับความกดดัน เพราะมันทำให้หลายคนคิดว่าคุณนั้นคือเมสซี่ ตอนนั้นผมยังมีอายุแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี แต่คนอื่นๆไม่สนใจเรื่องนั้น พวกเขาสนแค่ว่าค่าตัวของคุณ จนมีความคิดว่าคุณต้องเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่วันแรกที่อยู่กับทีม คุณจะสัมผัสได้ถึงความกดดันอันมหาศาล คุณอ่านเจอเรื่องแบบนั้น และได้ยินคำพูดแบบนั้น แต่ผมมาอยู่กับทีมในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะ ประธานทีมซาอุ หยันเมสซี่เล่นไม่ออกตอนเจอบาเยิร์น เตอร์กีอัลดาบาน ประธานอัลไทสโมสรในซาอุดิอาระเบียระบุ ให้ตายยังไงก็ไม่สนใจที่จะเอาลีโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพ โดยบอกว่าก่อนหน้านี้เมสซี่ก็เพิ่งแทบทำอะไรไม่ได้เลยเวลาที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิก เตอร์กีอัลดาบาน ประธานอัลไทสโมสรในซาอุดิโปรลีก ลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียกล่าวว่า ตนเองจะไม่มีวันดึงลีโอเนลเมสซี่ ดาวเตะปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทัพอย่างแน่นอน เพราะมองว่าเมสซี่ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมอีกต่อไป อย่างเช่นวันที่ทำอะไรแทบไม่ได้ ในวันที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิก หลายวันที่ผ่านมาเมสซี่มีข่าวลือกับอัลอิติฮัดทีมดังแห่งซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง หลังจากเชื่อกันว่าทีมดังกล่าวต้องการให้แข้งชาวอาร์เจนตินมาช่วยทีมสู้กับอัลนาเซอร์ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดคอยไล่ล่าตะข่ายให้อยู่ในตอนนี้ โดยมีรายงานระบุอัลอิติฮัดพร้อมให้ค่าเหนื่อยก้อนโตอีกด้วย อัลดาบานกล่าวว่า ผมไม่อยากเอานักเตะระดับโลกที่อิ่มตัวแล้ว แล้วก็ได้แต่ยืนดูเกมเฉยๆต่อหน้าบาเยิร์นมิวนิกอย่างเช่นเมสซี่มาอยู่ในทีมของผมหรอก มูรินโญ่ตัดสินใจกุมบังเหียนโรม่าต่อในซีซั่นหน้า คอร์ดิเอเล่เดลโลสปอร์ตสื่ออิตาลีตีข่าวโชเซ่มูรินโญ่จะยังอยู่กับโรม่าต่อไปในซีซั่นหน้าโดยช่วงที่ผ่านมาเขาเคยมีข่าวกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วย โชเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์ของโรม่าสโมสรดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตัดสินใจที่จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าตามการรายงานจากคอร์ริเอเรเดโลสปอร์ต มูรินโญ่เข้ามารับงานกับโรม่าเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเขาก็พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับทีม ส่วนซีซั่นนี้ก็กำลังพาโรม่าครองอันดับ ห้า ของลีกและยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นยูฟ่ายูโรปาลีกด้วย แต่ตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือว่าเขาอาจจะอยากแยกทางกับทีม โดยสัญญาของเจ้าตัวก็เหลือแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น ทั้งนี้คอริเอเล่เดโลสปอร์ตบอกว่าในช่วงโปรแกรมทีมชาติมูรินโญ่ได้ไตร่ตรองเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในช่วงที่ไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในกรุงลอนดอน และตัดสินใจว่าจะอยู่กับโรม่าต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล ซึ่งนี่ถือเป็นข่าวร้ายของ PSG แล้วมีข่าวลือว่า PSG กำลังให้ความสนใจตัวเขาอยู่